อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับแกรนเจอร์นะครับสายลับ Z นะครับก็มาให้เสียเพชรกันอีกแล้วนะครับสำหรับ skin อย่างแกรนเจอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวที่พี่เล่นบ่อยมากนะก่อนหน้านี้พักนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วตั้งแต่ patch ใหม่มารู้สึกว่าแกรนเจอร์ยืนยากกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถฟาร์ม buff ได้อะไรได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้นิยมกันเท่าไหร่นะครับสำหรับฮีโร่นะครับอย่างแกรนเจอร์นะครับแต่ว่าของมันต้องมีนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับ skin แกรนเจอร์ skin นี้กันนะครับก็อย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ Codashop นะครับ ได้ทั้งไทยและลาวนะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับเพียงแค่ใส่เลข ID นะครับเลขเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกเพชรที่เราอยากจะเติมเลยแกรนเจอร์เนี่ยอย่างน้อยก็ 3,000 ถึง 5,000 เพชรแหละนะครับแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น Rabbit Line Pay นะครับบัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์นะครับบัตร True Money Wallet นะครับ Visa หรือ Mastercard นะครับแล้วก็ส่วนน้องๆฝั่งลาวนะครับเป็นลาวโทรคมนะครับ Unitel แล้วก็ T-Plus นะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับไว้ใจ Codashop ได้เลยนะครับเพราะว่า ของ Codashop เนี่ยมีบริการเติมหลายเกมนะครับแล้วก็ขอใบเสร็จได้ด้วยนะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็เอาใบเสร็จไปยืนยันได้ว่าเราเป็นเจ้าของ ID นะครับ มาดูการสุ่มครั้งแรกก่อนเลยครับสำหรับการสุ่มฟรีครับ เขาบอกว่าสุ่มฟรี นะครับ จัดไป <laughs> ได้ชิ้นส่วนงอกง่อยมานะครับตอนนี้เนี่ยพี่มีเพชรอยู่นะครับ 31,295 ครับ 31,295 นี่ก็ถือว่า เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะหักลบด้วยนะครับคือจะได้รู้นะครับว่าพี่เสียจริงๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดกดแบบสุดอ่ะ มันจะ คำนวณไม่ได้นะเราต้องหักลบแบบชัดๆเลยอ่ะถึงจะรู้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันจะมีดาวแล้วก็มีตัว M ที่เขาลดให้เราแต่ละรอบในการสุ่มนะครับ 31,000 นะครับ 31,000 มีตึงๆมาด้วย 31,200 นะครับ95ครับ บวกนะครับบวกอีก390นะครับที่เป็นดาวด้านบนนะต้องบวกไปด้วยนะครับเพราะดาวเนี่ยมันใช้แทนเพชรได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าสูงสุดเนี่ย123แต่ว่ามันมีสุ่มครั้งแรกเนี่ยมันจะลดราคา 52% นะครับเราจะสุ่มทีเดียวก่อนนะเผื่อได้เลยนะครับ9เพชรเท่านั้นเอง อ่ะ <laughs> ได้ emblem มานะครับ ยืนยันไปก่อนยืนยันไปก่อนนะครับอันเนี้ยสุ่ม max นะครับอยู่ที่114นะครับพี่สุ่มเลยนะครับน่าจะเป็นแต่วงนั่นแหละตะตะตึงตะตึงตะตึง <laughs> แต่วงบ้าอะไรวะ เรียบร้อยครับชัดเจนครับ ก็ครั้งต่อไปเนี่ยจะเสียทั้งหมด234เพชรนะครับแต่ว่าพี่มีดาวอยู่เขาก็จะใช้ดาวแทนนะไปจัดไปครับเป็นกรอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นไงโอ้ไม่ต้องเดานี่ไม่ต้องเดา แน่นอนนะครับครั้งต่อไปนะครับเสียอยู่ที่534เพชรนะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็น ตัวเวลนะครับตัวเวลนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นเวลแหละนะ534เพชรครับไปดูกัน เรามันเป็นนักสุ่มเกลือในตำนานอยู่แล้ว นี่ไงเวลก็มานะครับแล้วก็ได้ตัว M มาอีก150นะครับเดี๋ยวออกไปรับ quest กิจกรรมก่อนนะมันจะมี ที่ว่าให้ตัว M เราถ้าพี่จำไม่ผิดนะส่วนมากมันจะมีทุกรอบนะครับ หรือว่ารอบนี้ไม่มีวะ ถ้ารอบนี้ไม่มีก็สุ่มต่อเลยไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อมันมีนะครับจะได้รับไปก่อนอ่ะไม่มี นะครับรอบต่อไปนะครับ 1,500 นะครับ95เพชรนะครับก็คือการสุ่มทั้งหมด5ครั้งนะครับ max นะครับ max ทั้งหมดของมันคือ5ครั้งแต่ว่าถ้าไม่ max เนี่ยก็จะเสียแล้วแต่ตามจำนวนนะครับก็คือครั้งละ319นะครับ5ครั้งก็นะตามจำนวนนั่นแหละนะครับ เราจะสุ่มทีละครั้งหรือทีละ5ครั้งก็ได้นะมันไม่ได้ผิดนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงว่าเราจะได้เร็วได้ช้าเพราะว่าที่สุดแล้วเราต้องสุ่มถึงตัวแกนเจอร์อยู่แล้วนะครับมาดูครั้งนี้ครับ 1,595 เพชรครับเราจะเสียจริงๆเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูกัน ไป เรามีลบจากตัว M 150ด้วยนะ ได้เทลิสลานะครับ เพชรที่ใช้ไปนะครับ 1,445 ครับโอ้โหเต็ม max เลยอะ <laughs> ดอกเมื่อกี้นี่เต็ม max เลยครับโดนเต็มๆเลยเพราะว่ามันหักตัว M ไป150นะครับ มาดูครั้งต่อไปครับอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่3ครั้งครับ3ครั้งเนี่ยก็คือ1ครั้งเนี่ย699เพชรนะครับครั้งแรกเนี่ยเราจะมีหักไป300อ่ะพี่สุ่มทีละครั้งให้ดูก็ได้นะครับพี่ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว1ครั้งนะครับมีตัว M ช่วยนะครับก็จะหักตัว M ไป300แล้วเราก็จะเสียเพิ่มอีก400นะครับถ้าได้ก็คือได้เลยถ้าไม่ได้ก็ต้องไปต่อครับ อ่ะอีก1ครั้งนี่เพชรที่ใช้ไป339เพราะเมื่อกี้มันหักตัว M นะรอบนี้จะใช้เต็มๆเลยครับ699ถ้าได้ก็โชคดีถ้าไม่ได้ก็ไปอันสุดท้ายก็จะเจ็บหนักนิดนึงครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับนักสุ่มเกลือจริงๆครับ <laughs> แม่งพี่แม่งเกลือแบบสุดๆอ่ะ นะครับก็ได้ตัว skin ของอลิสมานะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ1ใน2นะครับ1ใน2เอาจริงพี่โดน max มา2รอบแล้วนะก็คือรอบก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น 1,500 นะครับกับรอบเมื่อกี้ที่ 2,000 นะครับรอบนี้ก็อีก 2,000 นะครับถ้า max ก็โดนเต็มๆแต่ถ้าไม่ max เนี่ยก็จะโดนอีกประมาณ 1,500 นะครับเอาเป็นว่าพี่จะสุ่มทีละครั้งครับพี่ชอบความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่แล้วนะครับมันจะหักตัว M ด้านบนไปด้วย450ก็จะเสียประมาณ500นิดๆครับไป ถ้าได้แกนเจอร์ก็จบเลยถ้าไม่ได้ก็อีกหนึ่งทีครับ อย่าให้เสียชื่อราชาเกลือเว้ยเรียบร้อยแม่ง <laughs> มาแล้วครับ โอ้ชอบอ่ะ คือส่วนตัวพี่ชอบแกนเจอร์อยู่แล้วนะครับโหแล้วเปิดตัวแบบนี้ด้วยโคตรเท่เลย ว่าในเกมพี่ยังไม่แน่ใจว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ก็พี่ก็โดนไปหนักหน่วงอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวพี่หักลบก่อนนะครับลบนะครับ26017นะครับพี่เสียไปทั้งหมด 5,600 เพชรครับสำหรับ skin แกนเจอร์นะครับชิโตนะครับเดี๋ยวกดดูเอฟเฟกต์ให้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงกดเข้าที่ฮีโร่นะครับ นักยิงนะครับ แล้วก็แกรนเจอร์ครับอยู่ไหน เอานักเวทเฉยเลยนักยิงนะครับแกรนเจอร์ พี่เจอร์อยู่ไหนวะพี่เจอร์กูเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นะครับ มันสามารถกดดูจากตรงนี้ได้นะถ้าพี่จำไม่ผิด เอ้ยเดี๋ยว นี่ สามารถกดดูจากนี้ได้ เดี๋ยวไม่สามารถดูระหว่างได้อ๋อโอเคพี่กดจับคู่อยู่นะครับเมื่อกี้มีน้องชวนมาครับเนี่ยสาเหตุที่พี่ไม่ค่อยรับแอดใครนะครับเพราะว่ามันจะโดนชวนครับแล้วเวลาพี่ทำงานนะครับมันจะเนี่ย <laughs> มันจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะใช้คำว่าไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจกูเนี่ยแหละ <laughs> นะครับนี่ ชอบอ่ะชอบการเปิดตัวแค่เห็นการเปิดตัวมันก็แบบว่าก็ใช่แล้วอ่ะอย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วจะเสียสัก300,000เพชรก็ช่างมาเถอะ <laughs> นี่ขิงด้วยมีอยู่ 30,000 จะเสีย 300,000 นะครับก็นี่ครับสามารถกดดูได้นะครับ อันนี้เป็น ทักษะติดตัวนะครับของแกนเจอร์ครับเน็ตแรงอย่างนี้แหละดูเลยโหลดโคตรไวเลยหุ้ยสวยอ่ะ ขอดูอีกทีได้ไหมอ่ะ นัดสุดท้ายครับดูครับเป็นไง
方が好きだ。
มาดู skill ที่1กันบ้างครับ ชอบอ่ะมันเหมือนไอตัวเหมือนลูกกระสุน8บิต
早く終わらせ。
ดูสไลด์บ้างครับ ว้าวโคตรเท่ สไลด์มันยังเท่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
戦闘より音楽の
พี่ชอบตัวมันมากกว่าครับมันเหมือนหุ่นยนต์เหมือนอะไรสักอย่างครับ มาดูที่ ulti กันบ้างครับ
これは自分のためだ。
เด่นชัดครับ เฮ้ยชอบ ulti ไอ้นัดสุดท้ายครับมันเป็นรูปหัวที่ตรงกระเป๋ามันอะ ดูดิ
戦闘より音楽の方が好きだ。
แค่นี้ก็สุขใจแล้ว <laughs> คือมันเป็นตัว skin ที่พี่ชอบด้วยหลายคนน่าจะรู้ครับแต่ว่าพัก patch เนี้ยมันเล่นได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนมันอาจจะเล่นยากกว่าเมื่อก่อนด้วยการเดินเลนที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
偉大なる音楽が俺の全てだ。
ก็สำหรับนักสุ่มเกลือในตำนานนะครับรอบนี้ก็เจ็บแบบจุกๆนะครับ 5,000 กว่าเพชรนะครับก็ไม่เป็นไรครับเรา ชิวๆอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับ ฝากซื้อยาฟอกไตพี่ด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับไปละบาย